สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพ ตอนนี้ KINOY เองก็ได้พาท่านผู้ชมมาเที่ยวอยู่แถวเขตเมืองสังทองของนครหลวงเวียงจันทน์และก็เฮาอยู่ตอนนี้เฮายืนอยู่ตอนนี้แม่นอยู่ที่วัดโคกแห่เมืองสังทองของนครหลวงเวียงจันทน์แล้วก็เฮาเลี้ยวเข้าไปในกำเบื้องนี้จะเห็นได้ว่ามีแม่น้ำคอง มีแม่น้ำคอง แต่ว่าเฮายืนอยู่ตอนนี้มันยืนอยู่ที่เทิงวัดเทิงตลิ่งของแม่น้ำคอง สังเกตเห็นว่ามีขี้ทรายโผล่ขึ้นมีขี้ทรายสูงขึ้น เนื่องจากว่าน้ำคองได้บกแห้งนั่นเองท่านผู้ชมแล้วก็เฮาก็จะเห็นเป็นดอนกลาง เอาล่ะเดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมย่างลงไปเบิ่งว่าอยู่ที่เขตลานอุ้มของน้ำคองนั่นจะเบิ่งทิวทัศน์ธรรมชาติเบิ่งน้ำบกแห้งหน่อยได้เพียงใดเดี๋ยวสิซอกหาเส้นทางย่างลงไปก่อนไปได้ท่านผู้ชมเจ้าอันนี้แม่นวัดโคกแห่เมืองสังทองของนครหลวงเวียงจันทน์ก็เบิ่เลยได้กลายผ่านมาทางนี้ที่เราเห็นน้ำคลองรู้สึกว่างามหลายตามสองข้างทาง ตามวิวมีทั้งภูผามีทั้งน้ำคลอง แล้วก็สังเกตเห็นว่าน้ำคลองบกแห้งก็เลยตัดสินใจที่มาเอาภาพบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งคือท่านผู้ชมเห็นน่ะจะเป็นหาดทรายขึ้นมาเนาะแล้วก็น้ำมีน้อยเดียวเท่านั้นแต่ก็มีดอนกลางมีสันภูสันหยังรู้สึกเลยว่าโอ้วิวงามหลายท่านผู้ชมเจ้าท่านผู้ชมตอนนี้เฮาก็เห็นเส้นทางลงแล้วนี่นะจะเป็นห้อยเส้นทางของชาวประมงชาวบ้านเขาเจ้าได้ลงไป เพื่อไปทางแคมแม่น้ำคองแม่น้ำคองเขาเจ้าก็มีการขี่เรือหาปลาอะไรนี่นะเฮาเฮาเจอทางลงแล้วตอนนี้เด้อเจ้าที่เจ้าเขาเจ้าป่าผู้ขาขอใส่เส้นทางนี้เพื่อลงไป ที่ลำแม่น้ำคองเลยเด้อบ่เคยมาจักเทื่อเนาะนี่เราสามารถเห็นได้ว่ามีอ่าผู้คนประชาชนเขาเจ้ามาขุดสวน อันนี้มันเป็นลำห้วยท่านผู้ชมสังเกตได้ว่าเราจะเห็นลำห้วยออกมาสอดใส่น้ำคลองฉะนั้นฉะนั้นเวลาที่น้ำขึ้นนี่น้ำก็จะแย่เข้าไปใส่ห้วยเพื่อจะกระจายออกไปแต่ละสาขาพุ่นละนี่เราเห็นเป็นทางอันนี้แล้วอันนี้นะเราก็จะเห็นว่ามีเรือของชาวประมงของพ่อแม่ประชาชนมาจอดเทียบท่าอยู่นี่ เจ้าโอ้ ถือว่า น้ำ น้ำคลองบกหลายท่านผู้ชมบกแห้งหลายนี่นะ อันนี้จะเป็นลำห้วย อืมเหือ จนได้ขึ้นมาอยู่โคกพี่ โอ้ถือว่าแห้งหลายเขตนี่เฮาก็ได้มาครั้งแรกเลยนี่บ่เสีย บ่เสียเที่ยวที่ว่าเฮา ได้มานะ นี่เห็นบ่ จะมีเรือจักรเรือหยังเพราะว่าแตะกี้แต่ก่อนนี่ก็น้ำนี่คือว่าหลายหั้นแหละเต็ม แต่ว่ามาตอนนี้นี่แห้งคัก อยู่บ้านโคกแห้งเด้อ แถวอันนั้นน่ะ เมืองสังทองนี่ท่านผู้ชม ย่างไปสบายนี่นะย่างไปหาดทรายตัวรุมนี่ โอ้น้ำเย็นขนาดน้ำเย็นน้ำใสขนาดนี้นะ โอ้ คักคักคัก <laughs> เจ้าท่านผู้ชมเฮาก็จินตนาการออกได้ถ้าว่าน้ำมันขึ้นเนาะ ถ้าว่าน้ำขึ้นก็คงจะลุบหัวรับลุบหัวปิ๊ๆอะไรนี่นะ นี่ ขึ้นไปเทิงน่ะจะแม่นเป็นวัด บ่อนที่เฮายืนเมื่อกี้นี่ พุ่น <laughs> โอ้เดี๋ยวเห็นปลาหน่อยอยู่นี่ ปลาน้อยๆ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  โอ้ เจ้าท่านผู้ชมตอนนี้เฮาก็มาอยู่ที่เกือบว่าอยู่เกือบว่ากลาง กลางแม่น้ำคลองเลย <laughs> เพราะว่าถ้าเปรียบเทียบไซดอนกับตะดิ่งเบื้องนี่ เฮาก็เห็นได้ว่าน้ำบกแห้งแล้วท่านผู้ชมเห็นตั้งแต่มีขี้ทรายมีสันขี้ทรายแล้วก็จะมีน้ำที่ว่าใสๆตื้นๆให้เฮาพอได้ย่างข้ามได้นี่นะ ก็เฮาก็เห็นเห็นได้ว่ามี มีเรือจักรของพ่อแม่ประชาชนชาวประมงได้จอดแต่ละจุดแต่ละยานพี่ละเกือบกลางว่ากลางลำแม่น้ำคลองพอมันแห้งหลายอยู่เขตนี่นะน้ำน้ำคลองนี่ นี่เฮาก็เห็นได้ชัดเจนเนาะที่ว่าอยู่ขาเมืองนั่นก็จะเป็นดอน แต่แต่ก็น่าจะแม่นเป็นดอนอยู่ฝั่งเบื้องประเทศลาวเฮานี่แหละบ่แม่นฝั่งไทยอันนี้เฮาอยู่ที่บ้านบ้านโคกแห้งของเมืองสังทองของนครหลวงเวียงจันทน์สนาเฮาก็เห็นได้ว่าปรากฏการณ์อยู่อยู่จุดเขตนี้แม่นน้ำบกแห้งหลายท่านผู้ชม <laughs> ก็บ่ฮู้ว่าสิเว้าหยังอีกแต่เนาะค่ะให้มาเบิ่งตัวจริงก็ก็เห็นได้ถึงวิวทิวทัศน์ธรรมชาติที่ว่าค่อนข้างว่าสวยสดงดงามหั้นแหละเพราะว่ามันมีขี้ทรายโผล่ขึ้นน้ำมีสันคูมีเรือของชาวประมงอิหยังต่างๆ จอดใส่ได้กันอยู่แถวเขตนี้ <laughs> ตอนนี้เราก็รู้สึกได้ว่าลมพัดเย็นสวยๆสวยๆอยู่กลางน้ำคลอง แล้วก็ท่ามกลางที่ว่าแสงแดดเจิดจ้าก็บ่ได้ร้อนท่านผู้ชมเพราะว่ามีลมพัด นี่มีปลาน้อยๆลอยดินปลาน้อยๆคล้ายๆคือปลาซิวแต่มันบ่แม่นติเนาะอยู่น้ำคลองนี่นี่ก็จอดเรือพี่น่ะจนได้มาจอดเพราะว่ามาจอดกลางครึ่งแล้วเพราะว่าน้ำฮอดไสเพิ่นก็เรือก็สามารถจอดได้ฮอดบ่อนนั้นหั้นแหละเข้าไปฝั่งตลิ่งบ่ได้แต่ก็มีขี้เถ้าเถ้าก็บ่ใสนะเถ้าก็บ่บ่เขียวปานใดน้ำน้ำมันน่ะเป็นใสๆโอ้มีหอยอีกเด้นี่อุ้ยโตๆๆมีหอยนี่นะอ้าโตหอยสงสัยแม่นอั่นหอยตายแล้วนี่อยู่จุดเขตนั้นเราจะเห็นว่าเป็นมีก้อนหิน คือคือน่าจะแม่นเป็นแก้งเป็นหยังถ้าว่าถ้าว่าน้ำขึ้นก็จะเป็นน้ำก็จะพัดก้อนหินก็กลายเป็นแก้งชัดเจนถือว่าอยู่จุดเขตบ้านโคกแห้งนี่แถวนี้แม่นน้ำบกหลายเห็นบ่ไปตอนนี้ก็จะเป็นดอนเป็นเกาะเป็นดอน แล้วก็เห็นเป็นสวนปลูกต้นกล้วยต้นหยังก็ยังยังคงจะแม่นอยู่ฝั่งลาวตัวนี้แหละเพราะว่าเราสามารถเห็นได้บ่ว่าอั่นมีเรือยังมาจอดเนาะก็คือแสดงว่าเรืออยู่อยู่ฝั่งลาวเรานี่แหละ ของเมืองสังทองเด้องั้นไปหันก็เป็นเกาะเป็นดอนน้อยๆเป็นก้อนหินเนี่ยชัดเจนก็มีผู้คนเขาเจ้ามาเลาะมานั่งดินตามแคมน้ำน้ำนี่แหละถือว่าเป็นวิวธรรมชาติของบ้านเรามันยังคงแบบว่าอุดมสมบูรณ์หลายนะท่านผู้ชมธรรมชาตินี่แต่ว่าน้ำคลองนี่แหละปรากฏการณ์น้ำคลองนี่เป็นหยังคือว่า คือว่าแห้งแท้เนาะเป็นญ้อนหยังเราก็บ่ฮู้ดอกสาเหตุต้นปลายสาเหตุนี่ก็ฮู้แต่ว่าถ้าแม่นยามฝนนี่แน่นอนก็น้ำก็จะหลายขึ้น แล้วก็บ่ฮู้อีกว่าอยู่จุดเขตนี้ของแต่ละปีโดยเฉพาะแม่นช่วงที่ที่เฮามาอยู่ตอนนี้แหละว่ามันบกทุกๆปีบ่หรือว่าเฮาก็บกเป็นภาพที่ค่อนข้างว่างามหลายคันเฮาอยากมาเฮ็ดกิจกรรมมาได้หนึ่งนี่ก็น่าจะโอเคนี่ถ้าว่าน้ำมันบกแห้งหลายคือจังซี่เนาะถ้าน้ำมันบกแห้งเป็นเวลาโดนนานนี่ถ้าว่าจินจินตนาการสามารถเฮ็ดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้เด้นี่เช่นว่าเฮาสามารถปลูกเป็นตูเป็นตูเป็นตูแคมน้ำจังซี่แล้วก็บริการให้ผู้คนมาท่องเที่ยวก็ถือว่าสามารถสร้างรายรับเก็บเงินเข้าบ้านเข้าประชาชนได้อันนี้ข้างโคกเอาละเฮาก็สิย่างมีเพียงแต่จุดส่ำนี้ก่อนเพราะว่าบ่อยากไปไกลหลายมาคนเดียว <laughs> มาคนเดียวมาคนเดียว เขามาน้ำคลองคนเดียวโอ้เย็นเห็นจังซี่แล้วคิดคิดฮอดตอนอยู่ดอนแดงของอ่านาเมืองปทุมพรแขวงจำปาสักถือว่ามีหาดทรายสามารถย่างลิ้นได้แล้วก็มีน้ำคลองเฮ็ดสามารถเป็นบ่อนอาบน้ำได้ท่านผู้ชมนี่เห็นบ่เห็นปลาบ่ <laughs> ปลาตัวน้อยๆรอนี่เป็นไผที่ว่าอยู่บ้านอยู่แถวเขตบ่อนที่อ่าพี่น้อยมาถ่ายทำนี่ก็ช่วยบอกได้เด้อว่าอันทุกๆปีอยู่ที่จุดนี้เขตนี้แม่นว่าน้ำคลองนี่บกแห้งบ่หรือว่าแนวใดเนาะก็ช่วยคอมเมนต์ช่วยบอกแหน่แม่นไผที่ว่าอยู่เขตเมืองสังทองหรือว่าอยู่ไสก็แล้วแต่ที่ว่ารู้ว่าเหตุการณ์อยู่ที่จุดเขตนี้นะของแต่ละปีในฤดูแบบนี้แม่นจะเป็นลักษณะแบบนี้บ่หรือว่าน้ำหลายกว่าเก่าอาจจะได้ก็ช่วยคอมเมนต์ให้แหน่เด้อ เจ้าท่านผู้ชมก็สิมีเพียงแต่เท่านี้แหละก็ได้มาเก็บเอาภาพบรรยากาศเพื่อให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งว่าอยู่แถวจุดเขตแคมคลองอยู่ที่บ้านโคกแห่เมืองสังทองของนครหลวงเวียงจันทน์ว่าในจุดเขตนี้มันจะมีปรากฏการณ์แบบน้ำบก เห็นแต่ขี้ทรายแล้วก็จุดน้ำน้อยๆขึ้นมาเราสามารถย่างไปหากันได้สบายนี่นะถ้าเราจะข้ามไปเกาะไปดอนก็ถือว่าข้ามไปได้สบายหั้นแหละท่านผู้ชม อะไรก็สิบ่มีหยังหลายดอกนอกจากมาถ่ายทำคลิปตัวนี้ให้ท่านผู้ชมเบิ่งว่าว่าคงจะถืออกถือใจ ถ้าหากถือใจสำหรับผู้ที่เข้ามาเบิ่งใหม่ช่วยสนับสนุนด้วยการกดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe ให้ช่องของ KINOY เด้อเพื่อเฮาจะมีโอกาสได้มาถ่ายทำจุดสถานที่ต่างๆ ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้เห็นนั่นแหละสำหรับคลิปนี้ขอบใจหลายในการรับชมของทุกท่านเดี๋ยวเราก็จะเจอกันอีกในคลิปต่อไปสบายดีเย้